สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ HaaNee TV GNLine for you ครับ และวันนี้ครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญครับที่เราทุกคนนะครับจะสามารถแสดงออกถึงความรัก และความกตัญญูที่มีกับคุณแม่ได้นั่นคือวันแม่แห่งชาติครับ ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าในวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆ ปีครับจะเป็นสำคัญสำหรับคุณแม่ของเรา ซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะทำงานไกลบ้านครับหรือบางท่านอาจจะห่างเหินกับคุณแม่ไป บางท่านอาจจะเขินอายกับการที่ต้องกอดหอมคุณแม่ครับ ดังนั้นครับวันนี้จึงถือเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันครับที่เราจะสามารถแสดงถึงความรักให้กับแม่ของเราอย่างเต็มที่นั่นเองครับ และแน่นอนครับเทปนี้ของเรานะครับยังคงมีความสนุกและความบันเทิงอัดแน่น ครบรสอยู่ทุกช่วงรายการของเราแน่นอน ถ้าเกิดอยากทราบว่าวันนี้รายการของเรามีอะไรนำเสนอบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการได้เลยครับ เอาละครับสำหรับช่วงแรกของเราในวันนี้ครับกับช่วง How Make Do It by Yourself ครับเพื่อเข้าบรรยากาศกับวันแม่แห่งชาติครับวันที่ 12 สิงหาคมครับวันนี้ครับเราจะมาสาธิตการทำของขวัญน่ารักน่ารักครับให้กับคุณแม่ของเรา ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยกับช่วง How Make Do It by Yourself ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาเจอกับป่องแป้งนะคะในช่วง h a Make DIY หรือ Do It by Yourself ค่ะ วันนี้ค่ะก็ถึงเทศกาลวันแม่แล้วนะคะลูกๆทุกคนค่ะ ได้ทำของขวัญให้คุณแม่เลี้ยงค่ะสำหรับแป้งนะคะ ก็ทำของขวัญให้คุณแม่เรียบร้อยแล้ว แต่อยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนค่ะ วันนี้ค่ะแป้งไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แป้งมากับเพื่อนสนิทอีกคนนะคะ นั่นก็คือแทนแทน แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะ เป็นเพื่อนกับแป้งค่ะ แป้งคะวันนี้วันแม่ค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรให้กับคุณแม่ดีค่ะ
วันนี้ค่ะเรามาทำของง่ายๆนะคะ เป็นช่อดอกไม้นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะก็คือกระดาษแข็งนั่นเองค่ะ กระดาษแข็งตัวนี้นะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณ 1 นิ้วนั่นเองค่ะ
แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะน้องโบ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่นะคะก็คือ
คือ
ไพ่บัวค่ะ
นี่คือผ้าใยบัวหุ้มลวดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะมาติดกับปืนกาว ตรงกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใช้จำนวน 5 กลีบนั่นเองค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ
เอาทำรายการอ่ะ
วันนี้ค่ะเรามาทำของขวัญวันแม่
ใช
ไหนๆก็มาแล้วมาทำด้วยกันเลย
่
โอเคโอเค
ค่ะ
ทำด้วยคนครับ
โอเค หากระดาษ อันนี้ของ
อ่ะมาทำต่อกันดีกว่าจ้ะ ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ ก็คือตัวนี้เลยดอกไม้อ่ะ3
ติด
ดอกนะคะ ใช้ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ หรือว่าสามารถเลือกได้เป็นรูปแบบดอกหลายดอกได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น3 ดอกเสมอไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
นี่คือ
กลีบดอกไม้นั่นเองค่ะ
กลีบใบไม้ค่ะ
<laughs> พูดผิดจ้า
นี่เป็นกลีบใบไม้
โอเคจ้ะแล้วก็ติดเป็น3 ส่วนจ้ะให้ดูสวยงาม
โอเค แล้วเราจะนำมาตกแต่งกันใช่ไหม
เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะจ๊ะ
โอเค ค่ะและหลังจากที่เราติดใบไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วทำยังไงต่อคะแป้ง
เราก็จะมาดัดกลีบดอกไม้นะคะ แล้วก็กลีบของใบนั่นเองค่ะ ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ กลีบดอกไม้ง่ายนะคะ เราจะดัดเป็นรูปหัวใจนั่นเองค่ะ
ลมหัวใจ
ให้เข้ากับวันแม่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาดัดตรงนี้นะคะ ใบนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ค่ะ เราก็ได้ช่อดอกไม้สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่อดอกไม้ตัวนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะ อย่างเช่น ติดแก้วนะคะ แล้วก็ติดกล่องของขวัญนะคะ แล้วเข็มกลัดค่ะ และอีกอย่างก็คือทำเป็นเครื่องประดับได้ด้วยนะคะ
กินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาทำให้คุณแม่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้านก้อยแฮนด์เมดนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็อุปกรณ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันแม่ปีนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเรา3คนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะยังไงเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เป็นไงบ้างครับกับช่วง Handmade Do It by Yourself ของเราในวันนี้ กับไอเดียการทำของขวัญน่ารักน่ารักครับให้กับคุณแม่ของเราเนื่องในกับวันแม่แห่งชาติครับ อย่าลืมนะครับชมกันแล้วเนี่ยอย่าลืมนำเอาไอเดียเก๋ของเรานะครับ ไปทำและก็มอบกับคุณแม่ของเราด้วยนะครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญของรายการครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หญิงแท้หญิงเทียมนะครับรวมถึงเก้งกวางทั้งหลายเนี่ยตั้งหน้าตารอ กับโปรเจกต์ New Face ครับกับการค้นหานายแบบหน้าใหม่มาร่วมกันกับเราครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่มั่นใจว่าตัวเองหุ่นดีบุคลิกภาพดีหน้าตาดีครับอายุ18ถึง15 ปีนะครับสมัครมาได้เลยนะครับร่วมกันมาเป็น1ใน 12 คนนะครับในแบบแซบของเราในช่วงหาแซบครับและถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เราไปทำความรู้จักกับหนุ่มแซบคนที่ของเราในรายการกับช่วงหาแซบครับ
สวัสดีครับ ชื่อแน็กครับ ตอนนี้อายุ 20 ปีครับ ตอนนี้กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ สำนักวิชาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบิน ชั้นปีที่ 3 ครับ สำหรับเวลาว่างของผม ผมชอบไปเล่นปิงปองกับเพื่อนๆ ตีแบด แล้วก็ไปเข้าฟิตเนสด้วยครับ สำหรับผลงานของผมที่ผ่านมานะครับ ผมได้ไปประกวดเชียงราย Smart Guy ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ส่วนผลงานตอนนี้ผมก็มีงานถ่ายแฟชั่น ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยครับ ที่กลุ่ม CRM เชียงรายโมเดลคลับ ขอบคุณครับ
เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับหนุ่มแซ่บคนแรกของเรานะครับของเรานั้นนะครับยังเหลือหนุ่มแซ่บถึง7คนด้วยกันถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับอยากร่วมเป็น1ใน12หนุ่มแซ่บกับเรานะครับโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับ และมาถึงช่วงของรายการครับเอาใจสำหรับคนรักการท่องเที่ยววันนี้ครับฮาทัวร์ของเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเมืองเหนือเชียงรายนั้นไปติดตามกันได้เลยครับกับช่วงฮาทัวร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะในช่วงฮาทัวร์ค่ะ
ห้าทั่ว
และในช่วงนี้นะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชิมช็อปในจังหวัดเชียงรายของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อิ่มจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมรอบตัวเมืองเชียงรายของเราค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้ครับเราสองคนนะครับจะนำทุกท่านไปนั่งรถรางเที่ยวรอบตัวเมืองจังหวัดเชียงรายกันครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะรถรางของเราใกล้จะออกแล้วตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
นี่เป็นยังไงบ้างคะเพียงแค่วันเดียวนะคะ เราก็สามารถเที่ยวชมรอบตัวเมืองเชียงรายของเราได้แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ ได้ทั้งสาระความรู้นะครับแถมยังได้เห็นภาพสวยงามนะครับของตัวเมืองจังหวัดเชียงรายกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะและใครนะคะที่สนใจและแวะเวียนมาที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมมานั่งรถรางเหมือนกับเราสองคน และสามารถนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในเทปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับช่วงฮาทัวร์ของเราในวันนี้นะครับพาทุกท่านไปเที่ยวรอบเมืองเชียงรายเลยนะครับ และสำหรับเทปหน้านะครับ เราจะพาท่านเที่ยวไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกับเราได้ในช่วงฮาทัวร์กับ HaaNee TV July for You ครับ และมาถึงช่วงฮาทอของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะไปตามติดชีวิตเด็กวัยรุ่นครับว่าเขามีวิธีการบอกรักแม่แบบไหนกันบ้างถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมกันเลยกับช่วงฮาทอครับ
สวัสดีค่ะ จะเจอกับนุ้ยซี่ในช่วง 5 Talk by HaaNee TV อะไรค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นี่ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้บอกรักคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันพิเศษแบบนี้มีไม่กี่ครั้งค่ะ และต้องขออวยพรให้ครอบครัวนะคะ ทุกคนมีแต่ความสุขในวันแม่แห่งชาติ และมีความสุขที่ได้ดูรายการ HaaNee ของเราค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยก็มีคำถามสุดแซ่บสุดโดนอีกเช่นเคยค่ะ และก่อนจะเข้าสู่คำถามนะคะนุ้ยมีสถานการณ์ตัวอย่างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
คำถามคือ เนื่องในวันพิเศษวันแม่แห่งชาติ คุณมีวิธีการบอกรักแม่ในแบบของคุณยังไง
อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่ไกลจากที่บ้านนะคะ วันแม่ปีนี้ก็คงโทรไปบอกรักแม่ค่ะ
สำหรับผมนะครับผมก็จะคิดว่า บอกรักแบบง่ายๆแต่จริงใจก็คือเราจะ โอบกอดท่านกอดท่านมีโอกาสก็กอดกลับบ้านไปก็หอมแก้มท่านเพราะว่าการบอกรักแม่ไม่จำเป็นต้องแบบ บอกแค่วันแม่เฉยๆเราสามารถบอกรักท่านได้ทุกวันแล้วเราไม่รู้ว่าชีวิตเรามันมีอะไรแน่นอนวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อยู่กับท่านเราก็มีชีวิตอยู่เราก็ใช้ชีวิตบอกรักท่านทำให้รู้ว่าเรารักท่านเท่านี้แหละครับ
ว่าเป็นคนเชียงใหม่นะคะ ก็จะขอบอกรักแม่เป็นภาษาเหนือค่ะฮักแม่นะเจ้า
ก็ปกติก็บอกรักแม่อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็พาแม่ไปนั่นไปนี่ไปนู่นตลอดค่ะ ก็บอกทุกวันนะคะ แต่วันพิเศษก็คือบอกรักแม่ก็โอเคแล้วค่ะ
คือของผมไม่ใช่คนที่พูดหวานนะครับ แต่ของผมการบอกเล่าของผมคือ ซื้อพวงมะลิหนึ่งพวง แอบไว้วางบนหัวเตียงของคุณแม่ โดยไม่ให้คุณแม่ทราบ คืองานนี้คุณแม่จะต้องแบบเซอร์ไพรส์ในการเซอร์ไพรส์ของผม เพราะว่าการที่ผมทำมาครั้งนี้ผมทำมาทุกปีครับ
อ๋อพอดีผมมาทำงานต่างจังหวัดครับ ก็แม่อยู่ไกลก็จะเป็นส่งของขวัญไปให้ แล้วก็จะโทรศัพท์ไปบอกรักแม่ครับผม
เข้าไปกราบเท้าแม่ค่ะ แล้วก็บอกแม่ว่ารักแม่มากๆ ขอบคุณที่เลี้ยงดูมาตลอด 17 ปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนผมก็แม่ไม่มีแล้ว แต่ก็ตามที่ผมคิดก็คือวันแม่ก็คือทำตามอย่างที่แม่เขาสอนมา เป็นเด็กดีอย่างที่แม่เขาสอน อะไรดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเราคิด อยู่ที่ตัวเรากระทำไม่ว่าดีหรือไม่ดี พ่อแม่เขาสอนเรามา สิ่งที่เราทำได้คือการกระทำแล้วก็เป็นลูกที่ดีของแม่ครับ
อ๋อคือ12 สิงหาเนี่ยนะครับผมทำตัวเป็นเด็กดีอยู่กับแม่ไม่เกเรแล้วมีของเซอร์ไพรส์เขาด้วยครับ
ปกติผมก็ไม่ได้อยู่กับแม่อยู่แล้วนะครับ แม่เป็นคนห่างไกลกับผม ต่างประเทศเลยก็ได้ฮะวันหนึ่งถ้าผมได้เซอร์ไพรส์แม่ใช่ไหมฮะผมจะหาเบอร์โทรแม่ดีกว่าฮะเป็นเบอร์ที่อยู่ติดต่อของแม่ ให้เจอโทรไปบอกรักแม่ แค่เนี้ยฮะ
ผมนะครับก็คงจะเป็นพาแม่ไปเลยเนาะ นอนอ่างกุชชี่ จิบไวน์ชาร์ดอนเน่หรูๆอ่ะวันแม่ให้แม่มีความสุขนิดนึง ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างคะสำหรับวิธีบอกรักของแต่ละคนค่ะ เรียกได้ว่าโดนใจสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และจะเจอนุ้ยซี่ในช่วง 5 Talk by HaaNee TV อะไรได้ใหม่ในเทปต่อไปค่ะ และสำหรับเทปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างครับกับช่วงฮาทอของเรานะครับ เราได้เห็นวิธีการบอกรักของน้องๆวัยรุ่นเด็กแนวกันแล้ว ถูกใจวิธีการบอกรักแบบไหนนะครับ ก็สามารถนำไอเดียของน้องๆเหล่านี้นะครับ ไปบอกรักกับคุณแม่ของเราได้ครับ และก่อนจากกันในวันนี้ครับ อย่าลืมนะฮะทำตัวเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ในทุกๆวันครับ แล้วกลับพบกับเราได้ใหม่นะครับกับ HaaNee TV July for You ในเทปต่อไปสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ